ช่วงนี้เลื่อนไปไหนก็จะเจอกุ้งแช่น้ำปลา เดี๋ยววันนี้เราจะมาลองทำกินกันบ้างนะครับ เราได้กุ้งมานะฮะ เราก็นำกุ้งไปล้าง ใส่น้ำแข็ง เติมน้ำเปล่า แล้วก็เติมน้ำปลานิดหน่อยนะฮะ อย่าเยอะเดี๋ยวมันจะเค็ม แล้วก็โคเลให้มันเข้ากันนำไปแช่ตู้เย็น จากนั้นก็มาทำน้ำจิ้มรสเด็ดกันฮะ พริกขี้หนูสวน รากผักชี กระเทียม น้ำเชื่อม 2 ทัพพี มะนาวเนี่ยเราใช้ประมาณ 3 ทัพพีนะครับ ใครชอบเปรี้ยวหรือไม่เปรี้ยวก็แล้วแต่เลยนะฮะ เพิ่มรสได้ ส่วนน้ำปลานี่เราใช้ 2 ทัพพีนะ แล้วก็เพิ่มความเขียวด้วยผักชีซะหน่อย เติมเกลือ เติมผงนัว แล้วเราก็เอาไปปั่นรวมกันเลยครับทุกคน และนี่คือเคล็ดลับความอร่อยนะฮะ ให้เติมนมจืดลงไปด้วยนะครับ ได้น้ำจิ้มแล้ว เดี๋ยวเราไปเตรียมตัวกินกันดีกว่าฮะทุกคน ไงฮะ น่ากินไหมครับผม นี่แล้วดูน้ำจิ้ม เดี๋ยวเราราดกันไปเลยครับทุกคน เนื้อกุ้งเด้งสู้ฟันมาก อร่อยมาก นะฮะ ก็ไปลองทำกันดูนะฮะ เมนูนี้อร่อยจริงๆครับ